ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็ พามาชมเนาะรีวิวรถ Dc เก้าห้า GM ครับ สภาพสวยครับ เครื่องดีสตาร์ทติดง่ายครับพี่น้อง เป็นรถ แต่งข้อแต่งปากมาเรียบร้อยครับ ข้อเลดปากเลดครับ เครื่องดีครับ สตาร์ทติดง่าย บ่มีควันขาวเด้อครับพี่น้อง ถือว่าเจ้าของเก่าเขารักษารถดีครับ เครื่องดีบ่มีเสียงเสียงเขกนะครับ เสียงเครื่องยนต์ปกติ สำหรับตีนตะขาบก็ น่าสิได้เปลี่ยนใหม่ทั้งสองข้างครับพี่น้อง เนื่องจากกระดูกหูขาดครับ ส่งมอบโดยป๋ายาวคือเก่า ป๋ายาวโคตรโก สุริโยบันทา ลูกค้าท่านใดสนใจก็จับจองเป็นเจ้าของเลยครับ ที่คูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับผม สำหรับช่องทางการโอน โอนเป็นชื่อ หจกคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญเท่านั้นนะครับพี่น้อง ก็สามารถจองออนไลน์ได้ แล้วค่อยมาเบิ่งรถทีหลังครับพี่น้อง จองก่อนได้ก่อนครับ แต่งปาก เกี่ยวดัน ข้อสปริง ครบสูตรครับ ทดรอบ ล้อนิ้วโนมให้เรียบร้อย เกี่ยวอย่างเดียวครับคันนี้ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่อาจารย์มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด เก้า แปด หก ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาลาพี่น้องไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ